IDol I EP ที่ เจ็ด พระเอกให้นางเอกอธิบายเกี่ยวกับของที่เธอสะสมของวงโกบอย และพระเอกก็คิดตั้งแต่แรกแล้วว่าการที่เธอเข้ามาปกป้องมันแปลกๆสำหรับพฤติกรรมของทนาย นางเอกจึงยอมรับว่าเธอเคยเป็นแฟนคลับของวงโกบอยมาก่อน และการที่เธอว่าความให้กับพระเอกนี้มันไม่ใช่เหตุผลนี้เหตุผลเดียวแน่ๆ ยังมีเหตุผลอื่นอีก พระเอกได้บอกความรู้สึกที่มีกับนางเอกว่ามันเป็นครั้งแรกเลยที่ว่ามีคนมาแก้ต่างให้กับเขา ซึ่งนั่นมันทำให้เขารู้สึกดีใจที่เขาเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่รากิแห่งวงโกบอย และนั่นมันก็คือเหตุผลทั้งหมดที่เขาไว้ใจเธอ และก่อนที่พระเอกจะเดินออกไปจากบ้านนางเอก เขาได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าเกิดเขาไม่ใช่รากิแห่งวงโกบอย นางเอกยังยินดีช่วยเหลือเขาอยู่ไหม และเชื่อใจเขาอยู่หรือเปล่า ในเวลาต่อมาซุงแจได้ไม่เห็นนางเอกกำลังนั่งเศร้า เขาก็เลยหยิบเรื่องราวทั้งหมดว่าไหนบอกว่าไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วทำไมนางเอกถึงเป็นแบบนี้ ก่อนที่เธอจะรับทำคดีของรากิ เธอได้ตัดสินใจทิ้งของสะสมของวงโกบอยไปหมด แต่แล้วเธอก็ไม่สามารถตัดใจได้ เธอจึงเก็บเอาไว้ ทางด้านพระเอกนั้นคืนนี้ก็ไม่มีที่อยู่ เลยโทรไปหาผู้จัดการเก่า เขาเลยจัดห้องให้พระเอกอยู่ในห้องสมาชิกของวงโกบอย เพราะว่าในตอนนี้ห้องไม่มีใครอยู่เลย ผู้จัดการจางได้บอกต่อไปว่านายรู้หรือเปล่าว่ายองบินกำลังจะลาออก เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดเรื่องนายที่สงสัยว่านายเป็นคอตกและนี่ก็ยังไม่รวมกับที่อัยการโทรมาให้แจอีไปสอบปากคำ แต่เขาเองก็ไม่สามารถที่จะติดต่อแจอีได้ หลังจากที่ผู้จัดการจางได้พูดคุยกับพระเอกเสร็จแล้วเขาก็ได้โทรไปหาประธานกึม เพื่อรายงานว่าเขาได้ซ้อถามพระเอกหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ดูเหมือนว่าพระเอกก็ไม่ปริปากเรื่องอะไรเลย เหมือนว่าพระเอกไม่ไว้ใจเขาเหมือนเดิมก่อนที่ประธานกึมจะวางสาย ได้กำชับผู้จัดการจางว่ายังไงก็แล้วแต่นายต้องหาแจอีให้เจอก่อนที่ตำรวจจะพบตัว ในเช้าวันต่อมานางเอกก็รีบมาที่สำนักงานอัยการโดยด่วน เพราะมีสายจากผู้จัดการจางได้โทรไปบอกเธอว่าพระเอกได้มาที่สำนักงานอัยการแล้วกำลังให้ปากคำกับอัยการควานอยู่ แล้วนี่ก็ประมาณสองชั่วโมงแล้วด้วยที่พระเอกให้ปากคำอยู่ที่ห้องอัยการ ที่ห้องสอบปากคำอัยการควานได้พูดกับพระเอกว่า เขาเองนั้นพยายามติดต่อแจอีแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะติดต่อได้ มันประจวบเหมาะกับที่แจอีได้หายไปหลังจากที่ให้การปรักปรำพระเอก ในตอนนั้นนางเอกรีบเปิดประตูเข้าไป แล้วนางเอกก็พูดว่า ในกรณีที่มีการบังคับให้เขาเข้ามาร่วมสอบปากคำในครั้งนี้โดยไม่มีทนายมันผิดนะคะอัยการควาน และหลักฐานทั้งหมดได้รวบรวมอยู่ในขบวนการเรียบร้อยแล้วอัยการควานได้บอกกับนางเอกว่าโดยปกติแล้วถ้าเกิดเจ้าตัวจะมาสอบปากคำด้วยตัวเองโดยไม่มีเจตนา ลูกความของคุณก็สามารถทำได้เพราะนั่นเป็นสิทธิพื้นฐานและถ้าในสถานการณ์แบบนี้คุณจะให้หยุดสอบปากคำก็เท่ากับว่าคุณเพิกเฉยต่อความสมัครใจของลูกความตัวเองและมันก็ทำให้นางเอกรู้ว่าเธอต้องถอยออกมารอพระเอกอยู่ด้านนอกห้องอัยการเมื่อพระเอกถูกสอบปากคำเสร็จแล้วเขาก็รีบเดินไปนางเอกจึงรีบเดินตามและพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้พระเอกหยุดเธอได้ให้เหตุผลกับพระเอกว่าถ้าเกิดพระเอกมาสอบปากคำโดยไม่มีทนายพระเอกจะไม่มีคนคุ้มครองคุณพอได้แล้วทนายแมงต่อให้คุณพูดอะไรออกมาผมก็ไม่เชื่อใจและไว้ใจคุณสักอย่างนางเอกจึงยอมรับตรงๆว่าเธอเคยเป็นแฟนคลับของวงโกบอยจริงๆแต่ในวินาทีที่นางเอกได้ตัดสินใจมาเป็นทนายให้กับพระเอกนั้นเธอได้ทิ้งความรู้สึกของแฟนคลับไปหมดแล้วและที่เธอรับทำคดีก็เพราะว่าคดีของคุณมีจุดน่าสงสัยหลายอย่างในการสอบสวนมีช่องโหว่อีกทั้งคำให้การของพระเอกก็มีความน่าเชื่อถือและความเป็นไปได้แล้วเธอก็เน้นย้ำว่าเธอสามารถแยกออกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวก่อนที่พระเอกจะจากไปเธอได้บอกว่าเธอเคยชอบรากิแห่งวงโกบอยก็จริงแต่คนที่เธอว่าความให้คือโดรากิเป็นคนธรรมดาขอบคุณที่บอกผมและยอมรับผมต้องการความชัดเจนแบบนี้แต่สิ่งที่ผมเป็นในตอนนี้นั่นก็คือผมไม่เชื่อใจคุณต่างหากคุณถูกไล่ออกจากความเป็นทนายของผมแล้วที่หน้าลิฟต์อัยการควานได้มาเจอนางเอกแล้วก็ถามนางเอกว่าไม่ยุ่งเหรอถึงมาเรื่องนี้เธอได้บอกว่าถ้าอยากยุ่งเดี๋ยวฉันจะจัดให้นายอัยการควานได้บอกว่าตอนนี้ฉันก็ยุ่งอยู่แล้วและที่สำคัญชเวเจอีฉันก็ยังหาไม่เจอมันเวลาประจวบเหมาะพอดีนะอีกอย่างชเวเจอีก็ไม่รู้ว่าหายตัวไปหรือหลบหนีแต่สิ่งที่นายพูดกับรากินั่นก็คือเหมือนรากิรู้ว่าชเวเจอีอยู่ที่ไหนทำไมนายไม่ลองสอบสวนเป็นทางการดูล่ะอ๋อหรือว่าถ้านายทำแบบนั้นไม่ได้ก็เพราะว่าถ้านายไปแตะผิดจุดแล้วเปลี่ยนผู้ต้องสงสัยขึ้นมาก็เท่ากับว่าสิ่งที่นายลงทุนหนักมาตลอดเกิดความผิดพลาดเธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะไม่ว่าจะเอาชิ้นส่วนไหนมาต่อกันมันก็เรียงร้อยเป็นเรื่องราวที่สวยงามก็สรุปว่าเรื่องราวนี้มันขึ้นอยู่กับฉันล้วนๆก็การกระทำของนายเหมือนกับเขาไม่มีผิด เขาที่เป็นพ่อของนายไงล่ะหน้าที่ของอัยการคือการพิสูจน์ข้อกล่าวหาไม่ใช่ปักธงคำตอบไว้แล้วเอาหลักฐานมาประติดประต่อกันแต่ในตอนนี้นายกำลังบิดเบือนสถานการณ์ให้เป็นไปตามใจอย่างที่นายต้องการอยู่ก็เหมือนกับพ่อของนายสุดท้ายแล้วสิ่งที่พิสูจน์ในชั้นศาลสำคัญต่างหากเธอเคยเจอเรื่องของพ่อเธอมาแล้วไม่ใช่หรอถ้าศาลตัดสินทุกอย่างมันก็จบสุดท้ายแล้วพ่อเธอก็มีความผิดแล้วรากิก็เช่นเดียวกันไม่ว่าเธอนั้นจะดิ้นรนมากแค่ไหนทั้งตอนนั้นหรือตอนนี้เธอเองนั้นก็ไม่มีทางที่จะชนะคนอย่างฉันลงไปข้างล่างได้แล้วอย่าคิดที่จะปีนขึ้นมาอีกต่อมานางเอกได้มาหาเยจู แล้วนางเอกได้บอกว่าให้เยจูหาทนายคนใหม่ให้กับพระเอก ซึ่งความผิดของเธอที่เธอถูกปลดจากความเป็นทนายนั่นคือความผิดของเธอล้วนๆ ไม่ใช่เพราะว่าคดีนี้ยาก ถ้าเยจูหาทนายคนใหม่ให้กับพระเอกแล้ว เธอเองนั้นจะทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับคดีนี้แล้วส่งไปให้กับทนายคนใหม่ เยจูได้ทิ้งท้ายไว้ว่าหวังว่าถ้าจบเรื่องนี้แล้วพระเอกและนางเอกจะไม่มีอะไรติดค้างกันอีก ทางด้านอัยการควานก็ได้มาคุยกับทีมสอบสวน ซึ่งทีมสอบสวนนั้นก็ไม่สามารถที่จะติดต่อแจอีได้เลย ลูกน้องบอกว่าความเป็นไปได้ทั้งหมดที่แจอีจะเป็นคนร้ายมันคือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้อัยการควานออกหมายจับตัวแจอี อัยการควานได้บอกว่าเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ นั่นหมายถึงการยัดข้อหาให้กับแพะ แล้วถ้าเปลี่ยนตัวผู้ต้องสงสัยแล้วก็สื่อจะตีพิมพ์ออกมา เมื่อถึงตอนนั้นเราทั้งคู่จะรับความผิดพลาดกันไว้ไม่ไหว อัยการควานอยากให้ทำอะไรเงียบๆจะดีกว่า ลูกน้องเขาก็ได้บอกว่ายังไงคุณอัยการก็ต้องออกหมายจับได้แล้ว ให้ผมสืบค้นเกี่ยวกับบัญชีโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ แล้วถ้าเกิดแจอีได้หนีออกไปต่างประเทศล่ะจะทำยังไงและนั่นมันก็ทำให้อัยการควานนึกถึงคำพูดของหัวหน้าเขาว่าทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนไม่ใช่เขาคนเดียวที่จะมีความผิดพลาดนี้เกิดขึ้น แต่มันเป็นทั้งองค์กรจะมีความน่าสงสัยและไม่มีความน่าเชื่อถือ ซึ่งทำให้อัยการควานตอบลูกน้องเขาไปว่าเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงผู้ต้องสงสัย ในค่ำคืนนี้ซุงแจได้โทรศัพท์ไปหาใครคนหนึ่ง คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคนที่ติดต่อกับบริษัทอื่นก่อนที่จะหมดสัญญานั่นคือพี่อูซอง ที่เขาจับทางถูกนั่นก็คือเขาเห็นพิรุธผู้จัดการส่วนตัวของเขา รากิเถียงหัวชนฝาเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ ยองมินเองก็คงไม่กล้าทำแบบนั้น ส่วนตัวเขาเองเขาก็คงไม่กล้า ปลายสายที่แจอีคุยนั่นก็คือท่านประธานกึม แจอีได้บอกต่อไปว่าเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมท่านประธานกึมให้เขาโกหกเรื่องราวทุกอย่างไปหมด แต่ประธานเองก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรพร้อมกับถามแจอีว่านายอยู่ที่ไหน พระเอกกำลังอ่านหนังสือยกเลิกสัญญาการแต่งตั้งทนาย ระหว่างเขากับนางเอกจากนั้นพระเอกได้มาที่บริษัททนายใหม่และเอานามบัตรที่นางเอกเคยให้กับเขามา นางเอกบอกว่าเธอได้โทรติดต่อมาที่นี่แล้วบอกว่าเธอได้ถอนตัวจากคดีนี้แล้วเธอเองเป็นฝ่ายผิด ทันใดนั้นพระเอกได้พูดว่าขอโทษนะครับ ผมไม่ต้องการทนาย ในเวลาต่อมาเยจูได้มาดักรอพระเอกเพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทนาย และนั่นมันก็ทำให้พระเอกรู้ทั้งหมดว่าทนายคนนี้เป็นการแนะนำของเยจู โดยที่นางเอกได้มาขอร้องเยจูอีกรอบหนึ่ง เมื่อพระเอกรู้ทั้งหมดพระเอกก็เลยสั่งเยจูว่าอย่ามายุ่งกับเขา เขาจะทำการโดยที่ไม่มีทนาย และต่อไปนี้ก็ไม่ต้องมาเจอเขาอีก ทางด้านซุงแจเองได้เห็นอาการของนางเอกดูแล้วไม่ไหว ซุงแจเลยบอกกับนางเอกว่าทำไมไม่พักผ่อนมานั่งเครียดอยู่ทำไม เธอเลยบอกว่าซุงแจไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้และเธอกำลังจะออกไป ซุงแจเลยบอกกับนางเอกว่าไม่เห็นหรอว่าเขาเป็นห่วงเธอมากแค่ไหนทำไมนางเอกต้องเป็นผู้หญิงแกร่งอยู่ตลอดเวลา หัดพึ่งพาเขาบ้างก็ได้ เมื่อไหร่จะเห็นเขาเป็นครอบครัวสักที นางเอกได้ปัดมือซุนแจแล้วบอกว่าขอโทษด้วยนะซุงแจ นายอย่ามาล้ำเส้นกันเลย ซีรีส์ได้ย้อนเวลากลับไปตอนที่ซุงแจและนางเอกได้เจอกันในสถานที่เก็บอัฐิ ซุงแจได้มาเคารพอัฐิพ่อและแม่ของเขา และนางเอกก็เช่นเดียวกัน ในตอนนั้นนางเอกได้เห็นซุงแจกำลังโศกเศร้าเสียใจ เธอก็เลยหยิบลูกอมรสหวานให้กับซุงแจกิน พอลูกอมรสหวานจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ในช่วงเป็นวัยรุ่นซุงแจได้ถูกจับในข้อหาลักทรัพย์ และทนายประจำตัวซุงแจตอนที่เป็นวัยรุ่นนั่นก็คือนางเอก เธอนั้นได้ช่วยเหลือซุนแจและรับรองในฐานะทนายโดยให้ซุนแจย้ายมาอยู่กับเธอในบ้านหลังเดียวกันในเวลาต่อมานางเอกนั้นได้กลับมาอยู่ที่บริษัท โดยท่านประธานคิมก็รู้สึกยินดีที่นางเอกกลับมา แต่นางเอกก็ทุ่มเทให้กับงานจนค่ำคืน ประธานคิมเลยเรียกนางเอกมาคุยเป็นการส่วนตัว เขาไม่เข้าใจว่าทำไมนางเอกถึงถอนตัวทั้งๆที่นางเอกเป็นตัวตั้งตัวตี เธอได้บอกว่าเธอเองไม่ได้ตั้งใจที่จะถอนตัวจากเรื่องนี้แต่เธอโดนไล่ออกและประธานคิมได้บอกว่าในเรื่องคดีของทนายแมงที่ทำอยู่เนี่ยเขาสงสัยข้อหนึ่งและเขากำลังตามสืบอยู่ ในวันที่เราเจอกันที่ โกดี้ เอนเตอร์เทนเมนต์ เรื่องที่ผู้จัดการฮาวังผู้จัดการส่วนตัวของวงโกบอยพยายามติดต่อหาข้อมูลจากที่นั่นที่นี่เพื่อหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการติดต่อผิดสัญญาของชเวเจอีที่พูดถึง แล้วอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือคดีเกิดคอตกคังอุนซอนเมื่อไม่นานมานี้ คุณลองคิดดีๆนะ ทนายแมง เรื่องราวเนี้ยเหมือนกับรู้เรื่องหน้าว่ามีใครจะหักหลังใคร ย้อนเวลากลับไปตอนที่นางเอกได้ไปสัมภาษณ์ตัวแทนทำสัญญา เรื่องราวนี้มีคนสองคนที่รู้นั่นก็คืออูซองและพระเอก โดยเฉพาะอูซองได้ผลักดันสัญญาให้เป็นสัญญาสดๆ และคนที่ดำเนินการเรื่องราวนี้ทั้งหมดนั่นก็คืออูซอง ประธานคิมได้พูดต่อไปว่าประธานกึมไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆนะทนายแมง ถ้าเขารู้ว่าวงโกบอยเริ่มหักหลังเขา ทำให้บริษัทเขาเสียหายและคุกคามเขาแม้แต่นิดเดียว ก็จะฟ้องทุกๆเรื่องหรือแม้กระทั่งปล่อยข่าวให้เสื่อมเสียเขาเองก็เล่นสุดๆทุกช่องทาง และในตอนนี้บริษัททนายของเราก็กำลังยุติความสัมพันธ์ในฐานะทนายที่ปรึกษาของบริษัทโกดี้ว่าจะจัดการให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วก็บอกทนายแมงทางด้านนางเอกเองเมื่อคุยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้ขอตัว แต่เธอก็ไม่รู้ว่าในระหว่างทางที่เธอกลับบ้านพระเอกได้แอบสะกดรอยตามเธอมา หลังจากนั้นนางเอกก็ไปนั่งดื่มร้านสะดวกซื้อ และเธอก็เริ่มเมาเรื้อนขึ้นเรื่อยๆ เธอได้เดินไปร้องเพลงไป จนกระทั่งถึงหน้าบ้านแล้วเธอก็ไขประตูเข้าบ้าน เมื่อพระเอกเห็นนางเอกเข้าบ้านไปแล้ว เขาก็หันหลังกลับ แต่ในระหว่างทางตรงถังขยะ พระเอกได้เห็นของสะสมของนางเอกที่เกี่ยวกับวงโกบอยได้วางเอาไว้ รวมถึงหมวกใบสีแดงที่พระเอกเคยให้นางเอกไว้ในตอนเด็กๆ ด้านเยจูเองเมื่อกลับมาบ้านพ่อของเธอก็มาดักพูดคุยเรื่องราวของพระเอกกับเธอ ว่าพ่อรู้หมดทุกอย่างว่าเธอจะช่วยพระเอก และพ่อของเธอก็จัดการตำแหน่งที่ดีที่สุดในต่างประเทศเพื่อให้เธอไปดำรงตำแหน่งที่นั่น และนั่นมันก็ทำให้เยจูสะเทือนใจแบบที่สุด ในฐานะเธอเป็นลูกเมียน้อย พ่อคงกลัวว่าเธอจะทำให้ชื่อเสียงในตระกูลเสื่อมเสีย ที่สำคัญ เธอก็ทำตามพ่อหมดทุกอย่าง บอกให้เลิกกับพระเอกก็เลิก บอกให้เธอไปต่างประเทศก็ไปพ่อเยจูเลยให้เหตุผลกับเธอว่าที่จะทำให้ห่างกับพระเอกเป็นเพราะว่าอัยการเรียกเยจูไปสอบสวนมันจะทำให้ชื่อเสียงเสียหาย เธอได้ขอร้องพ่อถึงข้อตกลงที่ตอนเธอไปอยู่อเมริกาว่าพ่อจะไม่ทำร้ายพระเอก แต่พ่อกลับมาแตะต้องพระเอก เลยพูดกับพ่อต่อไปว่าพ่อเคยเสียแม่ไปแล้วไม่ใช่หรอ แม่ก็เป็นคนที่พ่อรัก เธอเองก็ไม่อยากเสียคนรักของเธอไปเช่นกันตัดภาพมาที่ตำรวจสายตรวจ ตอนนี้เขาก็ได้แวะข้างทางเพราะว่าเขาอยากชิงช่องนิดหน่อย เป็นรถเก๋งสีดำที่ประสบอุบัติเหตุติดอยู่ตรงหน้าผา ทางด้านพระเอกเองก็กำลังโทรหาแจอี แต่ดูเหมือนว่าเขาพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ สิ่งเดียวที่เขาต้องเลือกทำนั่นก็คือการฝากข้อความให้กับแจอี ในตอนนั้นมินยองได้โทรศัพท์มาหาพระเอก ทางด้านนางเอกเองหลังจากที่เธอตื่นขึ้นมาเธอก็เช็คโทรศัพท์ ในโทรศัพท์แสดงสายที่ไม่ได้รับนั่นก็คือแจอี และแจอีเองก็ได้ฝากข้อความถึงนางเอก มันเป็นจังหวะเดียวกับที่สายสืบนำชิกได้โทรหานางเอก เขาได้บอกกับนางเอกว่าเมื่อคืนในสายโทรศัพท์ของแจอีได้โทรหานางเอก เธอได้คุยกับแจอีหรือเปล่า นางเอกได้ถามนักสืบนำว่าเกิดอะไรขึ้นกับแจอี นักสืบนำได้บอกว่าเขาได้เจอแจอีแล้ว ในตอนนั้นข่าวในทีวีได้ดังขึ้น ชเวเจอี ในฐานะสมาชิกของวงโกบอย ได้ถูกสอบสวนในฐานะพยานคดีคอตกของอูซอง ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในเมื่อคืนที่ผ่านมา และขณะนี้ยังไม่รู้สึกตัว ในตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนรายละเอียดเกี่ยวกับสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น อีกทั้งยังมีการให้ปากคำจากคนใกล้ชิด หลังจากที่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าแจอีจะไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ และยังพบเอกสารที่คาดว่าจะเป็นจดหมายลาตุยในที่เกิดเหตุอีกด้วย ต่อมาพระเอกได้มารอนางเอกที่หน้าบ้าน นางเอกยังไม่ทันพูดอะไรเลย พระเอกก็เกิดอาการเป็นลม และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ